بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนให้เราละทิ้งสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ นะครับเจ็ดประการด้วยกันนั่นหมายถึงว่าให้พวกเจ้านั้นออกห่างจากสิ่งเหล่านี้นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิจตานิบูอัสซับอัลมุบิกอต พวกท่านทั้งหลายจงออกห่าง จากเจ็ดประการที่จะทำให้ หายนะนะครับคือเป็นบาปใหญ่ทั้งหมดกอลูยารอซูลุลลอฮ์วะมาฮุนนะนะครับบรรดาซอฮาบะห์พวกเขาก็ถามว่าโอ้รอซูล โอ้นบีอะไรคือเจ็ดประการนี้ที่จะนำไปสู่ความหายนะนบีก็กล่าวว่าอัชชิรกุบิลลาห์ประการที่หนึ่งคือการมีภาคีต่ออัลลอฮ์ วัสซิฮรูประการที่สอง การเล่นไสยศาสตร์นะครับมนต์ดำต่างๆวะกัตลุนนัฟซิลละตีฮัรรัมัลลอฮุอิลลาบิลฮักและการฆ่าชีวิตคนหนึ่งซึ่งเป็นที่ต้องห้ามเว้นแต่จะต้องเป็นในเรื่องสัตย์จริงก็คือการทำการ ไต่โทษด้วยกับการฆ่าให้ตายตามไปตามกฎหมายของอิสลามหรือการที่เราไปฆ่าคนอื่นโดยที่มิชอบนะครับเป็นการอาธรรมต่อเขานะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่การฆ่า ด้วยกับการขึ้นศาลตามกฎหมายของอิสลามถือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับให้มีการฆ่าได้เนื่องมาจากว่าการที่เราไปละเมิดชีวิตคนหนึ่งอิสลามก็ต้องชดใช้ด้วยกับชีวิตหนึ่งนะครับวะอักลุริบานะครับอันที่สามก็คือการกินดอกเบี้ยนะครับวะอักลูมาลินยะตีมและการกินทรัพย์ของเด็กกำพร้าวะตะวัลลิยอมันซะฮฟี และการหนีทัพในวันประจันบานวะกอซฟัลมุฮซะนาติมุมินาตินกอฟิลาตและการใส่ร้ายป้ายสี แก่บรรดามุสลิมนะครับบรรดาผู้ศรัทธาคนคนหนึ่งนะครับใส่ร้ายป้ายสีนะครับว่ามีชู้ทั้งๆที่ว่านางนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นบาปใหญ่นะครับเจ็ดประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือน ให้เราเหล่านั้นออกห่าง จากบาปเจ็ดประการนี้